มาที่พระอาจารย์นะพระอาจารย์สมหวัง ญาณสัมปันโนฮะ เป็นพระเกจินักพัฒนาวัดสนามชัยอ่างทอง เชี่ยวชาญคาถาเขียนอักขระยันต์ พระครูประหลัดสมหวังญาณสัมปันโนหรือพระอาจารย์สมหวังหรือพระอาจารย์แจ้ นะอันนี้เป็นอีกรูปหนึ่งนะครับรักษาการเจ้าวาดวัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งของเมืองอ่างทองในยุคปัจจุบัน ท่านเชี่ยวชาญด้านอักขระยันต์เป็นพิเศษ เขียนยันต์ได้สวยมากที่ผ่านมาท่านได้เขียนอักขระยันต์บนกระดานชนวนเก่าของหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยดินสอพองทำเป็นผงลบมหามงคล อีกทั้งถนัดเขียนอักขระยันต์โภคทรัพย์มหาลาภหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอักขระยันต์ณ มามานะมีมีของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาติภูมิของท่านเป็นชาวอ่างทองโดยกำเนิดเกิดปีมะเมียพศสองพันห้าร้อยเก้าท่านมีความสนใจเรื่องวิชาอาคมการเขียนอักขระยันต์ตั้งแต่เป็นฆราวาส เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเข้าบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง โดยมีพระครูอนุศาสโสพลปัจจุบันมีสมณศักดิ์ที่พระเทพสุวรรณโมลีเจ้าวาดวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองเป็นพระอุปัชฌาย์ จวบจนอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาที่วัดสนามชัยโดยมีพระครูอนุศาสโสพลเป็นพระอุปัชฌาย์บวชอยู่ได้แค่พรรษาเดียวก็ต้องสึกออกมารับราชการทหารสังกัดทหารบกเป็นเวลาสองปี ในช่วงนั้นท่านเห็นวัด นะ ก็หลังจากนะหลังจากปลดประจำการได้ประกอบอาชีพนะเป็นช่างสร้างบ้านทรงไทยและเป็นสัปเหร่อควบคู่ไปด้วย สมัยนั้นบ้านไหนมีคนตายก็จะมาตามให้ท่านไปทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อคุกคีอยู่กับวัดมายี่สิบกว่าปีนะครับ ในช่วงนั้นท่านเห็นวัดสนามชัยซึ่งถือเป็นวัดบ้านเกิดมีสภาพชำรุดทรุดโทรมอย่างมาก เจ้าวาดรูปเก่าก็โดนขับไล่ท่านจึงตัดสินใจบวชอีกครั้งเพื่อเข้ามาช่วยพัฒนาวัดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองโดยมีพระครูวรปัญญาโกศลวัดท้องคลุ้งจังหวัดอ่างทองเป็นพระบูชา พระครูนิเทศธรรมรส วัด โร สุทธาวาสจังหวัดอ่างทองเป็นพระอนุศาสนาจารย์พระใบดีกาปานทพงศ์พระอาจารย์ผ่องวัดไสจังหวัดอ่างทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ได้รับฉายาญาณสัมปันโน หลังบวชแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสนามชัยตอนนั้นมีพระอยู่ประมาณสิบรูปแต่ก็ไม่ค่อยเอาอะไรไม่ประกอบกิจสงฆ์ต่อมาก็ลาสึกออกไปด้วยท่านเป็นพระที่ชอบความสมถะเรียบง่ายอยากปลีกวิเวกจึงออกธุดงค์ไปตามป่าเขาได้พบเจอกับสิ่งแปลกๆมากมายเช่นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่แล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำให้สรรพสัตว์และวิญญาณเหล่านั้น ส่วนความสนใจในเรื่องคาถาและเขียนอักขระยันต์ท่านสนใจมาตั้งแต่เป็นฆราวาส จนได้ทำหน้าที่สัปเหร่อซึ่งทุกคนต้องมีของดีติดตัว โดยเฉพาะการศึกษาการทำน้ำมนต์ธรณีสาร เอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไปได้อาบและตัวท่านก็ได้ใช้ด้วย ปัจจุบันพระอาจารย์สมหวังในฐานะรักษาการเจ้าวาดท่านก็มุ่งมั่นพัฒนาวัดเรื่อยมาจนเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมายอาทิพระประธานในอุโบสถพระปางห้ามสมุทรรวมทั้งท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ที่มีผู้มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภถูกหวยรวยเบอร์ก็จะมาจุดประทัดถวายไม่ขาด พระอาจารย์สมหวังเล่าว่าในอดีตวัดสนามชัยเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยพระครูวิเศษชัยสิทธิ์หรือหลวงพ่อเปี่ยม รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง อดีตเจ้าวาดวัดสนามชัยที่มีบารมีได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองพลังศรัทธาสู่วัดสนามชัยหลังจากท่านมรณภาพแล้วทางเจ้าอาวาสรุ่นต่อๆมาก็ได้รักษาการวัด ให้อยู่ได้คือไม่ถึงกับสูงไปและไม่ต่ำไปคืออยู่แบบกลางๆ จนกระทั่งมาถึงยุคเจ้าวาดสองรุ่นสุดท้ายก่อนที่นะอาตมานะถึงท่านพูดเนี่ยนะวัดสนามชัยเริ่ม นะซบเซาลงประชาชนไม่เข้าวัดเพราะมีปัญหากับทางพระทำให้พลังศรัทธาเริ่มเสื่อมถอย ต่อมาเนี่ยได้มีการแต่งตั้งอาตมานะก็คือท่านเนี่ยให้รักษา การเจ้าอาวาสวัดสนามชัยมาได้ประมาณสองปีแล้วก็มีกระแสไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่ญาติโยมมีพลังศรัทธาจึงนำเอามวลสารจากกระถางธูปหน้ารูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัด เจดีย์นครศรีธรรมราชมาหล่อรูปปั้นไอ้ไข่อัญเชิญตั้งไว้ที่วัดสนามชัยให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาก็เกิดกระแสฮือฮาอย่างต่อเนื่อง มีคนได้รับโชคลาภจากเลขปลายประทัดอย่างต่อเนื่อง เมื่อขอพรแล้วสมปรารถนาก็จะมาจุดประทัดนำรูปปั้นไก่ชน ชุดทหาร หนังกระติกของเล่นต่างๆมาแก้บนมีการทำบุญสร้างวัดและพัฒนาวัดอย่างต่อเนื่องจนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่มีงานทำนั้นนำสินค้ามาวางขายนักท่องเที่ยวหลังเงียบเหงามานานวัดก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง นอกจากนี้บริเวณวิหารหลวงพ่อเปี่ยมชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ ความสูงเก้าศอกหรือกว่าสี่เมตรประดับติดกระจกโดยรอบองค์อย่างสวยงามและยังรายรอบด้วยบริวารอีกสี่ตน สำหรับเรื่องราวที่เป็นข่าวฮือฮาต่อชาวบ้านตำบลตลาดหลวงก็คือในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมพระอาจารย์สมหวังได้ลุยน้ำออกมาเขียนเส้นวัดระดับน้ำที่พนังกั้นน้ำเพื่อจะได้เป็นการเตือนชาวบ้านเรื่องมวลน้ำที่เพิ่มมากขึ้นว่าอยู่ในระดับไหนแล้ว โดยท่านได้เขียนยัน อยู่รอดปลอดภัยในบริเวณนะข้างขีดเส้นวัดระดับน้ำเพื่อหวังให้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจต่อนะญาติโยมชาวบ้านในหมู่บ้าน นะ ทุกวันนี้นะพระอาจารย์สมหวังท่านนับเป็นที่พึ่งทางใจของผู้ที่เดือดร้อนมีลูกศิษย์ลูกหาที่โดนผีเข้าโดนคุณไสยมนต์ดำก็จะมาให้ท่านอาบน้ำมนต์ธรณีสารหรือไม่ก็จานอักขระวัตถุมงคลให้ล่าสุดเนี่ยท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลพระปิดตาสมหวังมอบเป็นของดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดจองอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือนะพระอาจารย์สมหวังนะครับนะพระอาจารย์สมหวัง